อะไรอันนี้ โอ้โหมึงก็เลือก
อยากเห็นหมูกันตีแข่วกัน อยากเห็นครับเอาจริงไหมเนี่ยยาวกับเหลือเฟือเนี่ย
โอเค ตอนนี้สองคู่เข้าๆก่อน หัวหน้าเผ่าเอาไหม
หัวหน้าเผ่าครับ
หัวหน้าเผ่าครับผม
นี่
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมได้ไหมน้ำหนักโอ้ยพอดีไม่ต้องถามเลยเนี่ยพอกันเลยเอา ได้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับมันไม่ยังจะได้ตั้ง มึงญาติวะ บ่ญาติบ่ญาตินี่จบ สามคู่นะ
นักมวยเก่าไม่ได้หน้าตาเหมือนพ่อเราไม่ต้องกลัว
โอเคเดี๋ยวทำเนื้อทำตัวนะครับกาดนงกาดน้ำให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเรียกสามคู่นะตอนนี้ แล้วมีใครอีกไหมใครอยากเจ็บคิงอีกไหมครับ
นี่ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
มาน้ำหนักเท่าไหร่ครับบอกไปเลยครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
59เลย
59
เฮ้ย
59
อยากเจอเสียเล่ว่ะ
ครับผมนักมวยลองหมดแล้วนะครับ
อยากเจอเสียเล่
เป็นมวยไหม
อยากเจอเสียเล่
พอเป็นโอเค
อยากเจอเสียเล่
เราจะได้หาแบบพอเป็นให้
โอ้ยอยู่ซื่อๆค่าเหนื่อยครับเรามีค่าเหนื่อยมาใครอีก คุณเจ๊กได้เรื่องเจ๊ก ได้แล้วคุณไป
เสียเล่กระเป๋าแบน
มีใครเป็นมวยเลยไหมเป็นมวยไหม ไม่เป็นเดี๋ยวก่อน มี ปอบดำเอาไหมปอบดำเอามาเป็นมวยไหมมานี่แหละเราหา เป็นไหมเป็นมวยไหม พอไม่เป็นไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็นเจอกันคู่นี้ ไม่เป็นไปเอา
สแกน
จุด สู้
ไม่เคยชกไม่เคยชก
นี่เป็นการประกบมวยแบบไม่ได้จับคู่กันมาก่อนนะครับ
ไม่ต่อยมาแน่
เลือกว่าใครอยากจะต่อยหรือใครอยากจะ
นี่เจอกันกับคู่นี้เลยเพชรบ้านแพง นี
โชว์ลีลาในการชกนะครับแบบจับกันสดๆไม่ต้องมีกติกานะครับไม่มีกติกาเอาเป็นว่าใจเอาก็จับให้เลย
่ เขาก็พอเป็นมึงก็พอเป็นได้จับมือรู้เรื่องจับจุดตี
สแกนประวัติ
ไม่เอาเอามวยไทยเนี่ยนะ ทีม production นะครับโปรดิวเซอร์เอาปากกากับกระดาษมาหน่อยครับจะเขียนชื่อนักมวยครับขออนุญาตครับ
คนที่จะชกเพิ่งไปไหนครับมายืนรอแถวนี้ก่อน
ตี จับจุด จับจุดเจอกัน
มายืนรอแถวนี้ก่อนคนที่จะชกนะครับ มายืนรอข้างเวทีก่อน
ญาติบ่มึงญาติบ่ เอาหมอนี่ก็พอได้อยู่ได้น้ำหนักหน่อยนึง ตี ก็พอเป็นทั้งกู
ก็มันสิเป็นมวยบ่หรือมันสิได้ซ้อมมาบ่ล่ะ
มึงสู้ป่ะน่ะ
มึงมั่นใจบ่ มึงมั่นใจบ่เจ๊
อันนี้ก็กินเหล้าสู้มือ
เอาสากลบ่
สากลเอาสากล
สากลเนาะเพราะว่ามันเตะบ่เป็น
สากล แล้วมีใครอยากเจ็บคิงอีกไหมครับโอ้บอกปางเฝ้านี่มาไอ้น้องมานี่เป็นมวยไหม
ขามันบ่ดี
เป็นมวยไหม ฮะ ไม่ชิบหายละ
บ่มีใครเป็นจักบางดักตัวปากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
ถามว่าเป็นมวยขนาดนี้เนาะ
ไม่มันมีคนเป็นมวยไงเราก็อยากได้คนที่เป็นมวย
นี่เหรอ อ้าวโอ้โห
โอ้โห ตีไผ่
ลงอันทุกอีก
กี่ปี
50ขอต้องการคน45 ถึง 50
แต่ทีนี้คู่นี้เมื่อกี้เจอแล้วเนาะเดี๋ยวรออย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวจะเอารายชื่อแป๊บนึง มีใครพอเป็นมวยไหมครับบ้านสิงห์ แล้วก็ทีมเมกกับพิสิทธิ์ที่ว่าเห็นมีนักมวยมา แล้วก็มีนักมวยมาหลายคนเลยที่ว่าใครพอเป็นมวยไหมครับ คือมีคนอยากเจ็บคิงนะครับ เป็นพอมา
ใครจะต่อยกู
มา
มาเลยมาเลย
ได้สอบบ่เอาตรงๆเลยกินเรา
รีวะ
กินเรา อันนี้ก็ไม่ได้ซ่อมโตเคยตีมวยมาเป็นวะ คลิปหายแล้วเฮ้ย ไม่เคยตีมวย
ได้หุ่นได้นะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะ
เอานะเอานะไม่ใช่มาเป็นนะ
ไม่เคยไม่เคยเยอะตัวนะคืนไปกูหูเรา
ใช่
อันนี้
ไม่เคย
ตีกันช็อตแกงเลยบ่
สู้ไหมล่ะเอาไหม
เอาเปล่า
3 ยกโอเคนะจับมือโอเค เดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวเราจะเขียนรายชื่อเฮ้ยสูจื้อครูจะขวางอะไรกูลืม
ใครกู้ใคร
แล้วทีเนี้ยอย่าประกาศว่ามีใครเป็นมวยไหม3 ยก น้ำหนักเท่าไหร่
59
น้ำหนัก59สูงประมาณ160หน่อยๆ65
ใครเหมาะสมมาเลยมา
ใครเหมาะสมครับ สากลก็ได้มวยไทยก็ได้เป็นมวยนะครับขอแบบเป็นมวยหน่อย มีไหม เดี๋ยวกูขึ้นตีเองซะเลย
ใจเย็นใจเย็น
โอเค ดีมากที่เบรกผมไว้ มีไหมครับมีคู่ไหมครับ
นี่ป่ะครับหาคุยน้องมันเท่าไหร่ละ6 59
59มีไหม59
59 59สูง169
โลมา
มีไหมครับ
มาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยบอกคุยตี
เอาของจริงดิ
บอกกูบตี โอเคเดี๋ยวผมประกาศให้นักมวยขึ้นชกก่อนแล้วกัน59โอเคเดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึงนะ ปากกา
เอามาประกบอยู่นี่กันแล้วกันครับซุปตีกันตีกันไปไม่ให้เสียเวลา
อาจารย์สมปองมาเขียนหน่อยนะ
ไอ้แป้งฝุ่นมึงตีอย่างเนี่ย
ทดสอบ
ฮะ
ผมขออนุญาตระหว่างที่รอมวยขึ้น
ยังรอ
ผมโปรโมทร้านค้าผมไม่เสร็จก่อน ให้กล้องตามมากล้อง
ร้านค้าหน่อยไป
ถึงร้านไหนแล้วเนี่ย ความเดิมตอนที่แล้วปลาหมึกนะครับแล้วก็หอยแมลงเมีย หอยแมลงภู่แล้วผมมาถึงนี่นะร้านไข่เจียวร้านข้าวไข่เจียวกับข้าวผัดกะเพรา40 บาทเท่านั้นเอง นะครับก็มาซื้อมาหาได้เลยนะครับไม่ต้องกินข้าวมาก่อนนะมาที่ข้างเวทีมวยได้เลยนะ40 บาทแถมช้อนด้วยนะครับ แล้วก็ปนัด สับปนัดชุดละ20 บาทนะครับก็ลดนั่นแหละแล้วก็มีบักม่วงเปรี้ยวจี๊ดเลยใครง่วงนอนนะครับ20 บาทแล้วก็มี นักเก็ต ไก่และเฟรนช์ฟราย พูดแบบภาคกลางเฟรนช์ฟรายพูดแบบภาคอีสานเฟรนช์ฟราย ครับ จ้าอย่าลืมมาซื้อตรงนี้เลยนะครับเพียงแค่30 บาทเท่านั้นที่อื่นขาย25นะครับ มาที่ร้าน หาดแซ่บ ร้าน ชิดโอ้ยไม่พอ มี ผักให้ด้วยนะครับระวังล้มนะระวังนะผักเยอะมากเลยระวังล้ม มีส้มตำสดๆเลยนะครับตำกันตรงนี้ตำธรรมดาตำซั่วตำมะม่วงตำโพตำม่วนตำถั่วตำป่าแคบหมูไก่20 บาทเท่านั้นน้ำปลาร้าอร่อยอร่อยมีขนมจีนด้วยนะครับตำซั่วก็ได้ นะแคบสุกร นะฮะหรือว่ากากหมูนั่นเองมี อุ้ยตายเขินนะเธอจะทำงี้ หมูยอหมูยอ หมูยอ
มาเรามาไฮไลท์นักมวยดีกว่า
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะจบแล้วจะจบแล้ว
ใกล้ยัง
ปิ้งไส้ไก่น่าอร่อยมากแล้วก็ทอด ปิดท้ายที่มีมาม่าแล้วก็ไส้กรอกอีสานด้วยนะครับโอเคครับหยดทางนู้นได้เลยครับที่เหลือเฟือครับ
ไอ้นิกกี้ครับผม
เอาทำไมล่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นคู่ไอ้ปื้มกับ
นักมวยคู่ต่อไปครับน้องปื้มนะครับนะน้องปื้ม 5G นะครับพ่อมันแพ้ไปแล้วนะฮะ น้องปื้ม 5G นะครับ สิทธิ์พิญโยกับคุณน้อง บุ๊กสิทธิ์ในอันนี่นะครับเป็น
คู่มวยนี่ถือว่าสุดยอด
ทีมนะฮะเป็นทีมของคุณอั๋นกาฬสินธุ์ส่งมานะครับ
คุณอั๋นกาฬสินธุ์ก็ส่งมานะ
คุณอั๋นกาฬสินธุ์ส่งนักมวยคนนี้มา
ขออนุญาตสักครู่นะครับ
ครับผม
นักมวยที่เปรียบเมื่อกี้นะครับขออนุญาตมาลงรายชื่อด้วยนะฮะ นักมวยที่เปรียบได้เมื่อกี้นะฮะ นะครับ มาส่งรายชื่อให้กรรมการด้วยนะฮะ
ข้างๆเวทีนะครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับ
มาขาดหน่อย
เอาไปได้